พิธีมังคลาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์วาระที่สอง ณ พระอุโบสถ วัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพมหานคร เมื่อเวลา สิบนาฬิกาเก้านาทีของวันนี้ ณ พระอุโบสถ วัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพมหานคร ได้มีพิธีมังคลาภิเษกวัตถุมงคล รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์วาระที่สอง ซึ่งหลวงปู่พัฒน์ได้มอบให้สมเด็จพระมหารัชมงคล มุนีเจ้าคณะใหญ่ กรรมการมหาเถรสมาคมประธานฝ่ายสงฆ์และดร.เสมอ งิ้วงาม อุปนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องบูชาไทย ที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค หก ประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยลูกศิษย์หลวงปู่พัฒน์ ทีมงานสะพานบุญป๋องสุพรรณการันตี ร่วมพิธีมังคลาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์วาระที่สอง และรุ่นเม็ดแตงเลื่อนสมณศักดิ์เพื่อสมทบทุนสร้างพระมหาธาตุเจดีย์กลางน้ำหลวงปู่พัฒน์วัดทานทหารหรือวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ และถวายนำปัจจัยสร้างลิฟต์สามชั้น ติดตั้งใช้ในมหาเจดีย์กลางน้ำ ซึ่งเป็นดำริของพระราชมงคลวัชราจารย์ โดยอนุญาตมอบหมายให้คุณทิติพงศ์วโรกร คุณสุธาสินีงิ้วงาม คุณพิชยางิ้วงาม เป็นผู้จัดการสร้างวัตถุมงคล รุ่นเม็ดแตงเลื่อนสมณศักดิ์ สำหรับจำนวนการสร้างวัตถุมงคลชุดทองคำกรรมการนำฤกษ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ชุด รับพระ เจ็ดสิบเอ็ด องค์ พิมพ์เม็ดแตงเลื่อนสมณศักดิ์ ชุดลุ้นโชค สร้าง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดเท่านั้น รับพระ หนึ่งร้อยสาม องค์ ชุดเซอร์ไพรส์ใน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ลัง ดังนี้ ลุ้นพิมพ์พิเศษ ป้องอ้อย เนื้อทองคำ เก้า เหรียญ ลุ้นรายการพิเศษ ฝังเพชร เจ็ดสิบ เหรียญ ลุ้นเนื้อเงินลงยาพิมพ์สองหน้าประกบ หนึ่งร้อย เหรียญ ลุ้นพิมพ์พิเศษป้องอ้อย เนื้อลงยา หนึ่งร้อย เหรียญ โดยมีเกจิคณาจารย์ นั่งปกอธิษฐาน ห้า รูปในพิธีมังคลาภิเษกวัตถุมงคลในครั้งนี้คือ สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี พระภาวนาวิสุทธิโสพล พระมงคลวโรปการ พระครูภาวนาภัทรคุณ พระอาจารย์ธรรมนูญสุริยะ ธรรมชัยโต พร้อมกันนี้สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่ กรรมการมหาเถรสมาคมได้มอบทุนส่งเสริมการศึกษาแก่เจ้าสำนักศาสนศึกษาวัดตากฟ้า พระอารามหลวง โดยมีพระเทพปัญญาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดตากฟ้าพระอารามหลวง เป็นผู้แทนรับมอบ ขอขอบคุณทุกท่านที่เชื่อมั่นในผลงาน ป้องสุพรรณการันตี พูดจริงทำจริง ถวายจริง News ยี่สิบสี่ สุกัญวลี สุวรรณรายงาน